สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
วันนี้มีความคืบหน้าบางมาตรการมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะคะ และมีการแจ้งถึงบางมาตรการที่จะสิ้นสุดการเยียวยา เพื่อให้เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ทัน ภายในช่วงเวลาที่กำหนด เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่มาตรการแรกเลยนะคะสำหรับใครที่มีบัตรคนจนและเป็นผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีเงินจำนวนหนึ่งที่เข้าบัตรคนจน เฉพาะผู้มีบัตรคนจนและสูงอายุ ก็คือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ เข้าบัตรคนจนเป็นประจำทุกเดือน ก่อนหน้านี้นะคะจะเข้าสองอัตราด้วยกัน ใครที่มีวงเงิน สามร้อย บาทรับ หนึ่งร้อย บาทใครที่มีวงเงิน สองร้อย บาทรับ ห้าสิบ บาท เมื่อก่อนนี้ได้รับทุกเดือนนะคะ เป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงินนี้หยุดจ่ายไปแล้วมาทบจ่าย ย้อนหลังรวบหลายๆเดือน เมื่อช่วงปลายปี หกสี่ และแล้วจากนั้นนะคะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังไม่มีการจ่ายเงินในส่วนตรงนี้ การจ่ายเงินตรงนี้นะคะ เป็นมติของคณะกรรมการเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นงบประมาณที่แยกออกมาต่างหาก ไม่เหมือนงบประมาณที่จ่ายเข้าบัตรคนจนทุกเดือน ดังนั้นจึงมีการจ่ายในลักษณะที่แปลกๆนะคะ ก็คือต้องมีการกำหนดให้จ่ายถึงจะจ่ายได้ นับตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ดังนั้นวันนี้ทางช่องจึงแจ้งให้ทราบนะคะ สำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนและเป็นผู้สูงอายุ เงินจำนวนนี้กลับเข้ามาจ่ายอีกครั้งหนึ่งซึ่งกำลังมีการวางแผนจะจ่ายช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ ยังไม่ได้กำหนดวันที่ ซึ่งจะเป็นการจ่ายย้อนหลังเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่สองนะคะ เดือนเมษายนนี้มีอะไรสำคัญบ้าง เดือนเมษายนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสี่ ฉะนั้นใครที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ปัจจุบัน ใครใช้สิทธิ์เต็มวงเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็จะไม่ได้มีวงเงินเพิ่มนะคะ ถ้าใครใช้ไม่หมดมีเวลาถึง สามสิบ เมษายนนี้ ส่วนจะมีเฟสห้าหรือไม่นั้นรออนุมัติเร็วๆนี้ค่ะ สำหรับโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ยังใช้ได้อีก สอง เดือนนะคะ คือเมษาและพฤษภา แต่โครงการทัวร์เที่ยวไทย ซึ่งกรุ๊ปทัวร์ได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สิ้นสุดเดือนเมษายนนี้เช่นกันค่ะ นอกจากนั้นแล้วเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรเดือนเมษายน ตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วบวก สองร้อย ก็ใช้ได้ภายในเดือนเมษายนนี้ และก็เป็นเงินที่เพิ่มเดือนสุดท้ายเช่นกัน การเพิ่มกำลังซื้อเข้ากลุ่มบัตรประชาชน ก็คือกลุ่มของคนที่ปีที่แล้วอยู่ในโครงการเราชนะ กลุ่มพิเศษ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หลังจากนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลมีการเติมเงินกำลังซื้อคู่ขนานการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรคนจน และก็บัตรประชาชนไปพร้อมๆกันค่ะ และสำหรับ สิบ มาตรการลดค่าครองชีพนะคะ บางมาตรการเริ่มแล้วนะคะ เช่น การให้ส่วนลดค่าแก๊ส เอ็น จี วี ให้กับแท็กซี่ เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม และการเพิ่มวงเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มในบัตรคนจน จาก สี่สิบห้า บาทเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอยและมีบัตรคนจน ก็จะมีเงินเข้าบัตรอีก หนึ่งร้อย บาท ซื้อแก๊สหุงต้มเช่นเดียวกันค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ